สามัญประจำบ้าน ตอนปวดท้องแบบไหนไส้ติ่งอักเสบ
อ้าวเป็นไงเราได้ไปเจอพี่ลีมินฮองปะ
เจอดี รอตั้งแต่เช้าเลย
ติ่งจริงๆ
นี่ อย่าเรียกฉันว่าติ่งได้ไหม โอ๊ย
อ้าวอ้าวเป็นไรไปอีกอะ
ปวดท้องอ่ะ สงสัยไม่ได้กินข้าวเที่ยง
ปวดตั้งแต่เช้าจนตอนนี้เลยเหรอ
อืม
หรือแกจะเป็นไส้ติ่ง
ก็บอกว่าไม่ให้เรียกว่าติ่งไง
ไม่ใช่ติ่งนั้นไส้ติ่งอักเสบอะ
ว่า ไม่น่าใช่หรอก เดี๋ยวกินยาแก้ปวดก็หายแล้ว
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นไส้ติ่งอักเสบจริงๆแล้วก็แย่เลยค่ะ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
ทำไมถึงทานยาไม่ได้ล่ะคะคุณพยาบาล หนูอาจจะแค่ปวดท้องธรรมดาก็ได้
<laughs> เพราะว่าการกินยาแก้ปวดเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้แพทย์วินิจฉัยแยกโรคได้ลำบากมากขึ้นค่ะ เนื่องจากว่ายาเนี่ยก็จะไปบดบังอาการปวดของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะทานยาดักเอาไว้ก่อน โดยที่เรายังไม่ทราบว่าเราเนี่ยปวดท้องจากสาเหตุใดกันแน่
แล้วไส้ติ่งมันอักเสบได้ยังไงอะคะ
สาเหตุของการเกิดไส้ติ่งอักเสบเนี่ยก็เกิดจากการที่อุจจาระที่แข็งตัวนะคะ หรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปอยู่ในร่างกายของเรา หรือว่าพยาธิหรือว่าก้อนเนื้องอกเนี่ยไปอุดตันไส้ติ่งทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าที่เราปวดท้องเนี่ยมันเอ่อเป็นเพราะไส้ติ่งอักเสบไม่ใช่มาจากอย่างอื่นนะครับ
จริงๆไส้ติ่งอักเสบเนี่ยดูยากมากเลยนะคะ หลักๆเลยเนี่ยเราต้องสังเกตอาการปวดของตัวเราเองก่อนนะคะ เพราะอาการปวดท้องจากไส้ติ่งอักเสบเนี่ยระยะแรกเนี่ยบอกตำแหน่งแน่นอนไม่ได้ แล้วก็มีอาการปวดอย่างต่อเนื่อง ปวดมากขึ้นนานกว่า หก ชั่วโมงนะคะ อาจมีอาการปวดบิดเป็นพักๆ รอบๆสะดือ เหมือนจะมีอาการท้องเสีย แต่ก็ถ่ายอุจจาระไม่ออก มีไข้ต่ำๆ คลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหารร่วมด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยอาการปวดอาจจะย้ายที่นะคะ ไปบริเวณท้องน้อยด้านขวา จะเป็นลักษณะปวดแบบเสียดท้อง ถ้าขยับตัวเดินหรือไอเนี่ยอาการปวดจะรุนแรงขึ้นมากเลยค่ะ
แล้วที่บางคนก็ใช้วิธีกดนะครับ
ก็เป็นวิธีการที่ใช้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอามือเนี่ยกดไปตรงบริเวณช่องท้องด้านขวา ซึ่งเป็นที่ที่ไส้ติ่งอยู่เนี่ยนะคะ เมื่อปล่อยมืออย่างรวดเร็วเนี่ยอาการปวดจะเป็นมากขึ้นเลยนะคะ
โอ๊ย เจ็บจริงๆด้วยค่ะ
สงสัยแพรวาจะเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วล่ะค่ะ ต้องรีบไปพบแพทย์ดีกว่า
ถ้างั้นเดี๋ยวผมพาไปวาไปหาหมอดีกว่านะครับ
ดีค่ะ เห็นไหมคะ ทุกปัญหาในชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าดูรายการสามัญประจำบ้าน
ไปคุณติ่งอักเสบ
<laughs>
ค่ะ โอ๊ย